ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจคำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับคุณยายติ๋วค่ะ ค่ะคุณยายติ๋วนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันเห็นแต่คนตายเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะ ความฝันของคุณยายติ๋วนี่สิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณยายติ๋วพร้อมกันเนาะค่ะ ไปค่ะ
กราบสวัสดีค่ะป้าติ๋วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องเล่าวความฝันของป้าติ๋วเนาะค่ะ เพิ่น งวดบางหันกับเขาเลยเนาะ
แม่น
ค่ะงวดที่แล้วมาแม่ติ๋วเพิ่นกับฝันเขาค่ะงวดนี้เพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขแนวใดค่ะ ฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ กับความฝันของแม่ติ๋วค่ะ ฝันว่าจังได
อืมยายพันเมื่อคืนนี่
แม่ติ๋ว
พันว่าไปเลี้ยงงัว พุ่นสุด ป้ายหน้าน้องอาตาผลเคยไปเลี้ยงตะเกาตะแกว่าซั่นแหม
ค่ะ
ไปเลี้ยงน้องอาตาหน้าพญตุ๋ยหน้าไม่นี่ตุ๋ยหูอยู่บ่เนาะหน้าน้องอาตา
ค่ะค่ะ
บ้านนี้เฮาก็อยู่หมดมื้อหมดเว้นหอดค่ำบ๊ายบายแต่เว้นพอซ้ำนี่ประมาณสามโมงหมู่เพิ่นไปลัดเอางัวเพิ่นเนาะ
ค่ะ
จักไผแน่น่ะจื้อได้แต่แม่ตุ๋ยกับแม่ ยายโฮมน้องเพิ่นอีโฮมแม่อีนิ้งนั่น
ค่ะ
ค่ะ
บ้านนี้ค่ำมาเขาก็ไล่งัวอวยเมื่อ เฮาพัด ทิมตาไปจังซี่บาด ไปเห็นพอวิทย์ค้อนถุงป่าขาวจุนพูนในหูในตา
ค่ะ
ค่ะ
เฮาก็แล่นสวนพอวิทย์ไปทางผุนทางเอิญทางแลน
ค่ะ
งัวก็ไปทางผีไล่งัวไปให้นั่นนี่เด้องัวเฮาตัวเดียวบ่หลายดอกเฮาไปนโมอยู่มันมือ
ค่ะ
พอวิทย์พอวิทย์ทางเอิญพอวิทย์ก็บ่ค้านใส่ใส่เพิ่นค้อนถุงป่าไปจังซั่นละเฮาก็อยู่จังซี่ล่ะปรากฏว่าใกล้กันเติบ ไล่แล่นสวนเพิ่น เพิ่นก็บ่ปากดอกเพิ่นก็กราบขึ้นมาอีกเฮาก็นำก้นเพิ่นมาอีกเฮาย้านบ่ได้ปลาเฮาอยากกินปลาว่าซั่นแหม
ค่ะ
อืม
มาเพิ่นก็มาปรุงลง จักเพิ่นปั้นให้เฮาจัก เอาหรือบ่เพิ่นก็บ่ปากได้เฮาก็แล่นทั้งแล่นทั้งย่างนำก้นน้องเคย
ค่ะ
จักเอาบ่เอาปลาจักได้บ่ได้แล่น แล่นไปมันย้านบ่ทันงัวว่าซั่นเถาะ ไปพ้อยายหนึ่งหายทาน เพิ่นก็ถามเฮาเอาอยู่บ่ยายทาน สอบเท่าไรล่ะ สองร้อยเพิ่นว่า เฮาก็แล่นไปนำงัวแล่นไปอีก ก็บ่เห็นดอกงัวหักแล่นไปนำทางย้านบ่ทันเขา
ค่ะ
ไปพ้อปูเพิ่นจับตะข่ายล้อมเฮือนเพิ่น เฮาก็จับ จับสนนั่น สนนั่นก็หลุดเอาสนนี้มาค้างไว้ตะปูก็หลุด จับซอยเพิ่นมีแต่หลุดบาดเห็นแมงบ่งไต่ตะข่ายขึ้น ห่วยแมงบ่งซ้ำนี่ละ ปูเฮาก็ตายแล้วล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เห็นแมงบ่งจำในตะข่ายอุ้ยบ่จับดอกตัววะคือว่าในใจว่างตะข่ายแล้วก็ย่างมาปูวีนแมงบ่งน้ำกลนแม่เฮาก็เก็บวีถิ่มเพิ่นว่าเฮาย่าน
ค่ะ
จ้ามันงานหยังเฮือนเพิ่นนั่นบ่ฮู้เพิ่นแล้วงานเพิ่นเลยสิเอาตะข่ายกั้นไก่อย่างไก่เขาเฮือน
ค่ะ
มาเฮาก็เห็นลุงแป้งจับทางเขียวกล้วยน้ำสิล้างตีนเพิ่นในหิมทางลุงแป้งลุงเฮานี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะเพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่
บ่แล้วตายหมดแล้วล่ะงวดนี่
ม่วนฝันเห็นนี่ตายเบิด
เออแม่ใหญ่ตุ้ยแม่ใหญ่วันพ่อใหญ่จันลุงแป้งตายหมดบ่ยังพอคน
ค่ะ
มารอบนี้ฝันเห็นแต่คนตายเนาะ
อืมบาดนี้เฮาก็ย่างออกมาทางเฮาก็บ่ถามเพิ่นได้ลุงแป้งบ่ถามเฮา
ค่ะ
เพิ่นกล้วยน้ำถังใหญ่ลงเทถิ่มซั่นแม่นแล้วงานเทน้ำใส่ตีนเพิ่นลุงแป้งนั่น
อืม
เฮาบ่ได้ถามเพิ่นดอกบานเฮาก็ย่างมาเลยบานเฮาก็ลุกไปเหี่ยวเฮาก็เฮาว่าเลขนี่เด้อคิดว่าสิมีสี่สองศูนย์สี่ศูนย์นี่ล่ะเลขนี่
สี่สองศูนย์
โอ้ยสองร้อยเนาะสอบทานเพิ่นสิขายเฮาสองร้อย
ค่ะ
ค่ะ
สอบละสองร้อยเพิ่นหาหยิบปากทานอยู่ยายนั่นนั่น
ค่ะ ที่เราเรื่องมาผู้นั้นผู้นี้นี่เสียชีวิตเบิดเนาะ
หมดแม่เฮาก็เสียปู่เฮาก็เสียลุงเฮาก็เสียแม่ตุ้ยก็เสียว่ามันสี่คนมันสี่ศูนย์บ่
มันเด็กสิมีศูนย์บ่เที่ยวนี้เนาะ
ว่าจั่งซี้ จังว่า
สี่ สี่คนเนาะ
เออเฮาก็เลยเอาสี่นะ
อืมสี่คน
ค่ะ
สี่ศูนย์
อืม โอ้ ค่ะ ค่ะ
กับสองศูนย์นี่แหละเพิ่นว่าสองร้อยสอบทานหนึ่งนั่นสอบหนึ่งนั่นสอบปานได้เว้ยสองร้อย
สี่ศูนย์ ค่ะ
โอ้คิดว่าสิพาแม่แปงมาเอานี่ละตัวว่า
อืม
จักแม่นไผบ่ฮู้บ่ฮู้มันบ่แม่นบ้านเจ้าของ
สี่สองศูนย์ศูนย์สอง
กับป้านเพิ่นให้ก็จักแม่น
สี่ศูนย์ศูนย์สี่
สี่ศูนย์ศูนย์สี่
มีแต่ปลาขาวกับปลาซิวสมกันนั่นล่ะ
ค่ะ ได้น้ำเพิ่นบ่ป่า
แปดหนึ่งบ่วะ
ค่ะ กันไหวอยู่วะ
จักเอาบ่เอามันหลงเผาเผาน้ำงัวว่าเจ้าของอยากอยู่มันสิเอาอยู่ดอกมันหลง
ค่ะ ค่ะ
หลานเคยเอาน้องเคยปั้นให้ก็บ่ปากได้เดี๋ยวนี้
อืม
ปันให้แล้วกันนี้บ่เว้ากันเลย
บอกว่าเอาทีละปาก ไปไผไปมันเฮาก็จักมันเอาทอไปต้องจักมันใส่หยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอาให้หรือบ่เอาให้
แต่ว่า
บ่ปากน้องเคยเฮา
แลนส่วนรัฐเขาก็คิดว่าได้อยู่ดอกเนาะ
ห้วยแลนลัดแลนลัดส่วนลัดไว้เขากลับมาเขาก็นำกลเข้ามาเลย
ค่ะ
ป้ามันเขาให้อยู่หักจักเผาเผาเจ้าของเผาว่าซั่นไหม
ค่ะ
ค่ะ
จักเอาบ่เอาหลงสิมันเอาอยู่ดอกคือ
ค่ะ
เอาอยู่ดอกป้า
ตาหรือว่าสิกัน
ปลาขาวหน่อยกับปลาซิว
ค่ะ
อืม
เห็นผุดคอนที่ท้องกระแรงคอนทางหลังเนาะแนมแป้งสิละว่า
ค่ะ
มันคอนป่าต้นตัวจังเพาะอวิตตัวแลนสวนทั้งสีและยันบ่ทันเพิ่นแลนไปจังสีละแลนไปจังสีละทางนี่ก็ได้ตัดไปนี้เลยล่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็มาทางวัดนั่นล่ะปรากฏว่า
อืม เกิดจังไรต่อค่ะ
เฮา เฮาก็ลูกเงี้ยวบาดนี่
กับหูเมือเนาะ
หูเมื่อแล้วล่ะ
ค่ะความฝันของ คุณยายก็มีซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะ
แมน
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของคุณยายติ๋วค่ะ ค่ะ คุณยายติ๋วนี่เพิ่นฝันเห็นตาคนตายเพิ่นมาเนาะค่ะ ไปไสก็เห็นตาคนตายเพิ่นว่า กะเพิ่นก็ฝันเห็นว่าเพิ่นได้ขอปลากับผู้ชายคนหนึ่งเนาะค่ะ ที่เอาปลามาเพิ่นก็ได้ขอ ปลาเพิ่นว่าเนาะค่ะ เขาก็เอาปลาให้ค่ะ เพิ่นก็ ตีใส่ตัวเลขเนาะค่ะ ตัวเลขแนวทางให้มาเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นก็สี่สองศูนย์ค่ะ สี่สองศูนย์ศูนย์สอง สี่ศูนย์ศูนย์สี่ แปดหนึ่งขึ้นกันค่ะแปดหนึ่งกันไว้ วันที่สิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันนำลำด้วยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังไปกับความฝันของคุณยายติ๋วค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันแนวทางตัวเลข ให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ